ทางตำรวจสากลหันมาให้ความสำคัญกับปัญหานี้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกับแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เพราะว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงเรื่องของการค้ามนุษย์ด้วยใช่ไหมคะคุณ Saolak Chak
ใช่ค่ะ ประเทศในแถบนี้ว่าจะเป็นลาว กัมพูชา เมียนมา ไทย ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญนะคะ เพราะว่ากลุ่มอาชญากรข้ามชาติเนี่ยใช้เป็นสถานที่ตั้งสำนักงาน แล้วก็เป็นเส้นทางค้ามนุษย์ด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ประเทศเมียนมา ซึ่งก็มีปัญหาความขัดแย้งภายในประเทศอยู่แล้ว จนทำให้พื้นที่ตามแนวชายแดนหลายจุดเนี่ยกลายเป็นเขตปกครองตนเองแบบไกลๆของกองกำลังต่างๆ โดยที่รัฐบาลเมียนมาก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ อย่างกรณีล่าสุดนะคะ คือการเข้าไปช่วยเหลือคนไทยและชาวต่างชาติ ที่หลบหนีออกจากสำนักงานของกลุ่มอาชญากรชาวจีน ในเมืองล้าวไก่ในเขตปกครองพิเศษโกก้าง ด้านที่ติดกับชายแดนจีนเมียนมาเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะ โดยได้รับความช่วยเหลือและคำแนะนำจากกองกำลังว้าและทหารโกก้างกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาที่ช่วยนำคนไทยกลับประเทศได้สำเร็จ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ถือเป็นเพียงเศษเสี้ยวของการช่วยเหลือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ ซึ่งประเมินว่ามีคนที่ถูกหลอกไปทำงานในลักษณะนี้ไม่ต่ำกว่า 220,000 คนต่อปีค่ะ เลขาธิการองค์การตำรวจสากลนะคะ ระบุว่าในแต่ละปีค่ะ กลุ่มอาชญากรข้ามชาติทั่วโลก สามารถทำเงินได้มหาศาลนะคะ ประเมินว่ารายได้ต่อปีมีมากถึง 2-3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมีมูลค่าใกล้เคียงกับผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ หรือว่า GDP ของเกาหลีใต้ทั้งประเทศเลยทีเดียวค่ะ และในรายงานของตำรวจสากลเมื่อปีที่แล้ว ระบุว่าจุดเริ่มต้นของการค้ามนุษย์ อยู่ในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ประเทศหลักๆ คือกัมพูชา ลาว และพื้นที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมา ซึ่งกลุ่มอาชญากรข้ามชาตินะคะ ได้ขยายสำนักงานกระจายไปในประเทศเหล่านี้ รวมถึงไปตั้งสำนักงานในประเทศฟิลิปปินส์ด้วยค่ะ และพื้นที่ที่กลุ่มอาชญากรเลือกใช้เป็นฐานนะคะ จะได้แก่เขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะ ซึ่งในแต่ละประเทศก็จะมีกฎระเบียบแตกต่างกันไป แต่ว่าเป้าหมายหลักคือการเปิดทางให้บริษัทข้ามชาติ สามารถทำธุรกิจได้อย่างเสรี เพื่อหวังที่จะดึงเงินเข้าประเทศ แต่ว่ากลุ่มอาชญากรกลับใช้จุดนี้เป็นช่องทางทำธุรกิจผิดกฎหมายค่ะ อีกจุดหนึ่งก็คือประเทศเมียนมานะคะ ซึ่งก็มีปัญหาความขัดแย้งภายในประเทศมานานหลายสิบปี จนทำให้พื้นที่ตามแนวชายแดนกลายเป็นเขตปกครองตนเองของกลุ่มติดอาวุธนับร้อยกลุ่ม แล้วก็กลายเป็นช่องว่างให้กลุ่มอาชญากรข้ามชาติ เข้าไปปักหลักสร้างฐานที่มั่น เปิดสำนักงานหลอกให้คนเข้ามาทำงาน เพื่อไปหลอกเงินจากคนอื่นอีกต่อหนึ่งค่ะ อาชญากรรมที่มีจุดเริ่มต้นมาจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ สร้างผลกระทบไปทั่วโลกค่ะเพราะว่าคนที่ถูกหลอกลวงผ่านออนไลน์ในรูปแบบต่างๆนั้นกระจายไปในหลายทวีปทั่วโลกซึ่งองค์การตำรวจสากลนะคะระบุว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวงจรนี้มีอยู่2ประเภทค่ะ กลุ่มแรกคือคนที่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์คนกลุ่มนี้เนี่ยจะส่วนใหญ่นะคะจะถูกหลอกว่ามีงานให้ทำเป็นงานง่ายๆรายได้ดีแต่เมื่อสมัครแล้วไปถึงที่หมายแล้วปรากฏว่าตัวเองถูกหลอกแต่ก็ไม่สามารถหนีออกมาได้ค่ะแถมยังถูกทรมานถูกบังคับให้ทำงานอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบก็คือกลุ่มประชาชนทั่วๆไปนี่แหละค่ะที่จะถูกหลอกลวงผ่านออนไลน์ในหลากหลายรูปแบบจนสุดท้ายก็ต้องสูญเงินให้กับกลุ่มมิจฉาชีพ ข้อมูลจากหน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาตินะคะประเมินว่าในปี 2023 มีคนที่ถูกหลอกทั้งหลอกไปทำงานและถูกกักขังโดยกลุ่มอาชญากรข้ามชาติเฉพาะในเมียนมาเนี่ย ประเมินว่าน่าจะมีประมาณ 120,000 คนและในกัมพูชานั้นประเมินว่าน่าจะมีอยู่ประมาณ 100,000 คนทีเดียวค่ะ องค์การตำรวจสากลนั้นไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าในแต่ละปีมีคนที่ตกเป็นเหยื่อแล้วก็เป็นคนที่สูญเงินให้กับกลุ่มอาชญากรข้ามชาติเนี่ยจำนวนเท่าไหร่มูลค่าความเสียหายมากแค่ไหน ซึ่งแต่ว่าเงินจากการหลอกลวงผ่านออนไลน์เนี่ยเป็นรายได้เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ รายได้หลักของกลุ่มอาชญากรข้ามชาติร้อยละ 40-70 มาจากการค้ายาเสพติดค่ะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะใช้เส้นทางลักลอบค้ามนุษย์ในการขนยาเสพติดรวมถึงขนย้ายทรัพย์สินต่างๆที่ถูกขโมยมารวมถึงรถยนต์และก็ลักลอบค้าอาวุธ และนอกจากนี้ยังพบว่าในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 การหลอกลวงผ่านออนไลน์นั้นขยายตัวอย่างรวดเร็วเนื่องจากเป็นช่วงที่คนตกงานจำนวนมากค่ะทำให้คนเนี่ยให้ความสนใจกับการสมัครงานผ่านออนไลน์ และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นช่วงที่คนเนี่ยต้องเก็บตัวอยู่แต่ในที่พักทำให้ผู้คนใช้เวลากับหน้าจอออนไลน์มากขึ้นโดยเฉพาะคนที่สนใจการลงทุนในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายเงินสกุลดิจิทัล แล้วก็มองหากำไรจากการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศรวมถึง romance scam หรือว่าหลอกให้รักแล้วก็ให้โอนเงินให้มิจฉาชีพและที่สำคัญค่ะกลุ่มมิจฉาชีพเองก็ปรับรูปแบบการหลอกลวงให้เข้ากับเหตุการณ์แล้วก็ใช้เทคโนโลยียุคใหม่อย่างเช่น Deepfake ที่ทำให้การหลอกลวงมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ รายงานขององค์การตำรวจสากลเมื่อปีที่แล้วยังได้เสนอแนะให้รัฐบาลทั่วโลกนะคะปรับแก้ไขกฎหมายให้เท่าทันกลุ่มอาชญากรค่ะและก็ร่วมมือกับประเทศต่างๆเพื่อจัดการกับปัญหานี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีความคาบเกี่ยวกันอย่างประเทศไทยเนี่ยซึ่งถูกใช้เป็นเส้นทางในการ ลักลอบค้ามนุษย์นะคะ ทางสำนักงานตำรวจสากลก็แนะนำว่าอย่างไทยเนี่ยควรจะร่วมมือกับประเทศปลายทางที่เหยื่อถูกส่งไปประเทศนั้นๆเพื่อที่หาทางป้องกันแล้วก็ช่วยเหลือเหยื่อเหล่านี้ได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ